หลวงปู่ขาวอนาลโยได้เล่าให้ศิษย์ทั้งหลายฟังว่า มีอยู่ในคืนหนึ่งท่านไปบำเพ็ญภาวนาที่ถ้ำหมาจิ้งจอกซึ่งอยู่ภายในวัดถ้ำกลองเพล ที่ถ้ำแห่งนั้นสงบและอากาศเย็นสบายดีมาก หลวงปู่ได้เอาผ้าอาบปูลงบนก้อนหินใหญ่ แล้วก็นั่งลงบำเพ็ญสมาธิภาวนาปรากฏว่า จิตสงบมีกำลังมากทีเดียว ท่านได้ว่าจิตรวมตั้งมั่นอยู่ราว3 ชั่วโมง ครั้นจิตถอนออกมาก็ปรากฏผีตัวหนึ่ง มีรูปร่างดำเตี้ย ผิวดำคล้ำย่องเข้ามาหาท่าน หลวงปู่จึงถามผีนั้นว่า เจ้าเข้ามาทำไม มารบกวนทำไมพระสงฆ์กำลังบำเพ็ญภาวนา ผีตัวนั้นได้ตอบว่า ผมอยากให้ท่านหลวงปู่เป่าหัวให้ หลวงปู่ได้ตอบว่า เป่าทำไม ทำไมต้องเป่าหัวเป่าหางให้ กลางวันต้องพบคน กลางคืนก็ต้องมาพบพวกผีพวกสางมารบกวนให้เป่าหัวให้ มันมารบกวนให้เสียเวลาในการทำความเพียรรู้หรือไม่ หลวงปู่เล่าเท่านั้นแล้วก็หัวเราะด้วยความอารมณ์ดีของท่าน แล้วก็ได้พูดต่อไปว่า เมื่อมันเห็นปู่พูดอย่างนั้นมันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนั่งตัวสั่นอยู่สักพักแล้วก็ลาจากไป หลวงปู่บอกกับศิษย์ต่อไปว่า คนเราทำอะไรผีเห็นคนทำมันก็อยากทำอย่างนั้นบ้างเหมือนกัน มันแปลกจริงๆนะ แล้วหลวงปู่ก็หัวเราะด้วยความอารมณ์ดีเช่นเคย นี่แหละครับท่านผู้ฟัง มนุษย์ทั้งหลายจะทำอะไรก็ระวังกันด้วยนะครับคิดก่อน ไม่เช่นนั้นจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ผีสางมันด้วย เดี๋ยวจะหาว่าแอดมินทางรายการไม่บอกไม่เตือน ในช่วงเข้าพรรษาทุกปีจะเป็นช่วงที่พระเณรในวัดตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างแท้จริง จะหยุดงานนอกทุกชนิดซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของวัดถ้ำกลองเพลและวัดป่าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในช่วงฤดูเข้าพรรษาใดๆก็ตามหลวงปู่ขาวท่านไม่อนุญาตให้มีการก่อสร้างทุกชนิด ไม่ว่าใครจะมีศรัทธาเพียงไรก็ตามยกเว้นเสียแต่กรณีจำเป็นอย่างยิ่ง หากไม่ได้กระทำแล้วจะยังความเสียหายให้เกิดขึ้นเท่านั้น งดกิจการภายนอกเพื่อให้โอกาสพระเณรศึกษาและตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเจริญสมาธิและวิปัสสนาอย่างจริงจัง หวังซึ่งความพ้นทุกข์และปล่อยโอกาสให้สมาทานธุดงค์เช่น อดนอนผ่อนอาหารฉันบ้างไม่ฉันบ้างหรืองดการฉันเป็น5 วัน 7 วัน 9 วัน 12 วันหรือ 15 วันตามกำลังศรัทธาและพลานุภาพตามสังขารกรรมสังขาร บรรดาภิกษุสามเณรต่างรูปต่างขยันหมั่นเพียรกรรมฐานปฏิบัติตัดเหตุการณ์กังวลภายนอกละอาสวะกิเลส หลวงปู่ขาวให้โอวาทต่อไปว่าตโปจะพรหมจริยันอริยสัจจานัทสนัง เหล็กซึ่งเป็นวัตถุที่แข็งแล้วต้องเข้าไฟเผาเราจึงจะตีมันให้เป็นมีดพร้าได้ กิเลสของพวกเรานั้นมันจะอ่อนจะถอนจากจิตใจ ตะโปความเพียรเป็นไฟเผามันจึงจะเร่าร้อนเดี๋ยวนี้พวกกิเลสทั้งหลายมันมาตั้งบ้านตั้งเรือนมีหลักฐานลูกเต้าเหล่ากออยู่ในประเทศมานมนานกาลีแล้ว เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า พระองค์ได้มอบมรดกอันดีคือไตรสิกขาและรับเอาอาวุธอันคมกล้านั่นก็คือศีลสมาธิปัญญา นำมาเป็นเครื่องมือจะได้ปราบพวกศัตรูหมู่มารร้ายทำไมเราจึงปล่อยจิตใจให้กิเลสมันมาขี่คอเราเล่นจนโงหัวไม่ขึ้น ชาติไหนๆก็จะยอมให้มันเป็นนายเราอยู่อย่างนั้นน่ะหรือ เมื่อใดเล่าเราจึงจะได้เป็นนายของพวกมันสักทีจะได้มีความสุขทั้งกายทั้งใจ การเป็นทาสทาสีของมันไม่เห็นว่าจะมีดิบมีดีอะไรเลย กินก็กินของเศษของเด่นเขา นุ่งห่มก็นุ่งห่มของเก่าของขาดนอนก็นอนด้วยความระทมทุกข์ แม้นจะเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์นานสักเท่าใด เขาก็ไม่เลื่อนยศเลื่อนขั้นให้การเป็นทาสของกิเลสก็เช่นเดียวกัน แล้วเรายังไม่หาหนทางให้หลุดพ้นห่างไกลอีกหรือ หรือว่าเจ้ารออันใดอีก มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ขาวอนาลโยไปบำเพ็ญสมาธิภาวนาที่ผาพึ่ง ซึ่งอยู่ในวัดถ้ำกลองเพล ณสถานที่แห่งนั้นอากาศดีมากสงบร่มรื่นเหมาะแก่การนั่งสมาธิภาวนา หลวงปู่ท่านเล่าว่าครั้งนั้นท่านได้ให้พระอาจารย์จันทาหรือหลวงปู่จันทาถาวโรวัดป่าเขาน้อยอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรร่วมไปด้วย พอไปถึงต่างองค์ก็ต่างเลือกสถานที่นั่งบำเพ็ญภาวนาตามใจชอบโดยเริ่มนั่งตั้งแต่9 โมงเช้าไปจนถึงประมาณ3 โมงจึงหยุดพัก พระอาจารย์จันทาเข้าไปปรนนิบัติหลวงปู่เช่นถวายน้ำคำหมากถวายตามปกติ แม้หลวงปู่ก็เทศสอนพระอาจารย์จันทาว่า ท่านอย่านั่งภาวนาอย่างนั้นสิ ตั้งความอยากไว้มากแล้วมันจะได้สงบได้อย่างไรกันเล่ามันต้องละความอยากสิมันจึงจะสงบลงได้ต้องปล่อยต้องวางทำใจให้สบาย กายละหุตาทำกายให้เบา จิตตละหุตาทำจิตให้เบา กายมุทุตาทำกายให้อ่อนโยน จิตตมุทุตา ทำจิตใจให้อ่อนโยน กายปคุญญตาทำกายให้แข็งแรงคล่องแคล่ว จิตตปคุญญตาทำจิตใจให้คล่องแคล่วมีสติสัมปชัญญะอยู่เฉพาะหน้าจะเป็นสมาธิก็ไม่ต้องว่าไม่เป็นก็ไม่ว่าอันใด ให้กำหนดอยู่แค่พุทโธ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเบาๆมีสติอยู่เฉพาะกรรมฐานไม่นานมันก็จะสงบเท่านั้นเอง พระอาจารย์จันทาได้แต่นึกในใจว่า หลวงปู่รู้ใจเราแล้วเห็นตับไตเราหมดแล้ว จึงได้กราบเรียนสารภาพว่า ตัวกระผมเองนั้นบังคับให้ใจมันสงบตั้งแต่9 โมงเช้าแล้วจนถึงบ่าย3 โมง บังคับเท่าไหร่มันยิ่งแข็งกระด้างขึ้นทุกทีทุกที จิตกระวนกระวายสับกระส่ายออกร้อนหมดทั้งตัวกระผมกลัวหลวงปู่ขอรับ หลวงปู่ที่ตอบว่า เรามองดูท่านเมื่อไหร่ก็เห็นแต่ตัณหามันออกหน้าแบกตัณหาไม่ยอมปล่อยวางน่าสงสารเหลือเกิน ต่อแต่นี้ท่านจงทำใหม่เถิด อย่าเอาตัวตัณหาออกหน้าอย่างนี้ ภาวนาเท่าวันตายก็หาได้เกิดประโยชน์กับตัวท่านไม่ และก็จะไม่สงบได้สักทีดอก หลวงปู่ขาวทั้งบอกทั้งสอนทั้งบังคับขู่เข็นท่านอาจารย์จันทาอย่างหนัก จนกระทั่งท่านอาจารย์จันทาท่านมีคุณธรรมที่เป็นเลื่องลืออีกองค์หนึ่งในปัจจุบัน หลวงปู่ขาวอนารโยเล่าว่าอีกครั้งหนึ่งท่านไปนั่งภาวนาที่ถ้ำผาผึ้งโดยลำพังเพียงองค์เดียว ครั้นพอจิตสงบก็ปรากฏแสงสว่างไสวจ้าในบริเวณนั้น หลวงปู่ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าที่นั่นเป็นอุดมมงคลดีเพราะมีนิมิตแสงสว่างไสวปรากฏขึ้น ครั้นอีกต่อมาไม่นานก็ได้มีญาติโยมพร้อมคณะศรัทธามาขอสร้างพระป่าเลไล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่งห้อยเท้า มีพญาช้างถวายดอกบัวกับพญาลิงถวายรวงผึ้งให้เป็นพุทธานุสติณสถานที่แห่งนั้น และเพื่อให้สถานที่นั้นเป็นอุดมมงคล เหตุที่เรียกสถานที่ตรงนั้นว่าผาผึ้งก็เนื่องจากว่าในสมัยก่อนนั้นมีผึ้งป่ามาทำรวงรังที่ผาแห่งนี้มากมาย ปกติแล้วพระภิกษุผู้แสวงหาวิโมกขธรรมแทบจะแย่งกันไปบำเพ็ญภาวนาเพราะเป็นถ้ำและหน้าผาสูงชันมีความปลอดภัยเพราะเสือขึ้นไม่ได้ช้างก็ขึ้นไม่ถึง หลวงปู่ได้เล่าว่า คืนหนึ่ง หลวงพ่อพุทธาจากวัดป่าหนองแซงได้ไปนั่งภาวนาที่ถ้ำผาผึ้งนี้ พอตกดึก ก็มีเสือตัวใหญ่มาวนเวียนอยู่ในบริเวณแห่งนั้นตัวหนึ่ง เสียงเสือหายใจดังฟืดฟาดฟืดฟาดรอบๆถ้ำนั้น หลวงพ่อพุทธาที่กำลังนั่งภาวนาอยู่เกิดใจสั่นขวัญหาย ทั้งเนื้อทั้งตัวและมือและเท้าเย็นเพราะความที่กลัวเสือ ทำให้ท่านเร่งภาวนาบริกรรมพุทโธไม่ได้ขาดสายแม้เสี้ยววินาที ทำให้สมาธิเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จากบันทึกของพระอาจารย์บวรพุทธญาโนบันทึกถึงธรรมชาติอันวิเศษมหัศจรรย์ของวัดถ้ำกลองเพลว่า วัดถ้ำกลองเพลนี้มีจุดเด่นเป็นสง่าให้น่าสัมผัสทัศนาอยู่3แห่งคือ บริเวณถ้ำกลองเพล บริเวณถ้ำผาผึ้งลึกเข้ามาอีกหน่อยและบริเวณผาผึ้งอยู่สูงขึ้นไปบนสันเขาภูพาน กล่าวถึงทั้งสามแห่ง มีหินตระการตั้งตระหง่านเรียงรายเป็นทิวแถว มีทั้งก้อนใหญ่ สูง กลางเล็ก สลับกันไปมากมาย มองดูแล้วเป็นธรรมชาติ สบายตายิ่งนัก ถ้ำผาผึ้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของผาผึ้งขึ้นไปประมาณ 300 เมตร โขดหินของผาผึ้งทางใต้เป็นลักษณะโพรง เป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาค้างคาวน้อยใหญ่จำนวนมากมายนับแสนนับล้าน มันได้พากันมาพักผ่อนหลับนอนณที่แห่งนี้แห่งเดียวเป็นประจำ สวนสัตว์ที่เป็นเจ้าของถ้ำอาศัยอยู่เป็นประจำเช่นกันก็ได้แก่เจ้าตัวยาว ซึ่งก็เป็นงูเหลือมขนาดใหญ่มากนั่นเอง หลวงปู่เล่าให้ฟังว่า มีอยู่วันหนึ่ง พระอาจารย์จันทาถาวโรไปนั่งบำเพ็ญภาวนา อยู่ในบริเวณใต้ปากถ้ำนั้น เจ้าตัวยาวคงจะเสร็จจากหาอาหารแล้วกลับมาอยู่ที่ของมัน เลื้อยบ้างหยุดบ้างสลับกันไปมาเป็นระยะ ดูท่าจะอิ่มเต็มที่ เมื่อเจ้าตัวยาวมาใกล้จะถึงปากถ้ำที่อาศัยของมัน มันได้เลื้อยทับกิ่งใบไม้ ดังกรอบ กรอบเสียงดังผิดปกติ เหมือนกับว่าคนลากอะไรหนักๆผ่านไปตามกิ่งไม้ใบไม้แห้ง พระอาจารย์จันทาท่านได้ออกจากสมาธิ คอยจับตาดูก็เห็นงูเหลือมขนาดใหญ่ ค่อยๆเลื้อยเข้ามาใกล้ พอใกล้จะถึงปากถ้ำ พระอาจารย์จันทาจึงได้พูดว่า พอพอ หยุดให้ดูเสียก่อนอย่ารีบด่วนไป เจ้าตัวยาวนั้นก็หยุดนิ่งให้พระท่านดู เมื่อเห็นได้ถนัดชัดเจนแล้ว พระอาจารย์จันทาเกิดความคิด อยากจะให้พระอีกรูปหนึ่ง ซึ่งภาวนาอยู่อีกที่หนึ่งใกล้ๆกันนั้น ได้ดูด้วยจึงได้พูดขึ้นว่า ถ้าได้เชือกมาผูกล่ามไว้คงจะได้ดูนานๆ และเมื่อเจ้าตัวยาวได้ยินพระพูดเช่นนั้น มันก็ได้แสดงอาการไม่พอใจ ชูหัวขึ้นสูงและใช้หางตีพื้นดินแรงๆหลายที แล้วก็รีบเลื้อยหายไปในโพรงที่อยู่ของมัน โดยไม่ออกมาให้พระอาจารย์จันทาได้เห็นอีกเลย แสดงให้เห็นว่าสัตว์เหล่านี้สามารถสัมผัสรู้ภาษาคนได้ มันจึงแสดงอาการไม่พอใจออกมาหรืออาจจะนึกติเตียนพระก็เป็นได้ ดังนั้น พระอาจารย์จันทาและพระเณรในวัดจึงได้เพิ่มความระมัดระวังในการคิด การพูด และการกระทำให้มากยิ่งขึ้น ในช่วงที่หลวงปู่ขาวอนาลโยมาอยู่ที่ถ้ำกลองเพลใหม่ๆ ได้มีการปรับปรุงถ้ำกลองเพลเพื่อใช้เป็นที่สักการะ และใช้เป็นที่สวดมนต์ไหว้พระและประชุมฟังธรรมะ ได้มีการปรับพื้นและเทพื้น ทำให้ถ้ำได้ระดับเดียวกันสม่ำเสมอ พร้อมทั้งตกแต่งให้ดูสะอาดตา เหมาะสำหรับพระภิกษุและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากๆ สามารถใช้ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาต่อไป ปัญหาที่สำคัญก็คือ เมื่อฝนตกคราวใดก็จะมีน้ำไหลผ่านลงมาหน้าถ้ำอยู่เป็นประจำ เพราะที่เพดานถ้ำเป็นรูหิน พระเณรและช่างไม่สามารถทำให้รูตรงนั้นหายรั่วได้ จึงได้อาราธนาให้หลวงปู่ขาวได้ช่วยพูดกับเจ้าของถ้ำ เพราะบรรดาลูกศิษย์ลูกหาหมดปัญญาที่จะอุดไม่ให้น้ำไหลลงมาได้ หลวงปู่ขาวอนาลโยจึงได้อธิษฐาน ขอให้เจ้าของถ้ำช่วยปิดรูน้ำในถ้ำให้ด้วย แล้วจะอุทิศบุญกุศลไปให้ หลังจากนั้นไม่ว่าฝนจะตกลงมาหนักเพียงไรก็ตาม น้ำที่เคยไหลรั่วลงมาก็หยุดสนิท ไม่มีน้ำไหลลงมาอีกจนตราบเท่าทุกวันนี้ พระอาจารย์บวรผู้บันทึกเรื่องราวได้ให้ความเห็นเชิงสรุปว่า เพราะผู้มีศีลาจาวัตรเคร่งครัดในพระวินัย จะอยู่ในที่ใดไปในที่ใดย่อมเป็นที่พอใจและปีติยินดีเลื่อมใสศรัทธาทั้งแก่บรรดาเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ได้บันทึกถึงปฏิปทาและการสอนศิษย์ของหลวงปู่ขาวอนาลโยในสมัยที่ท่านมาพำนักประจำที่วัดถ้ำกลองเพลแห่งนี้ว่า หลวงปู่ขาวอนาลโยได้พาคณะลูกศิษย์ไปเที่ยวธุดงค์กรรมฐานและพักบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำกลองเพล ได้เห็นว่าสถานที่แห่งนั้นสะดวกสบายทั้งร่างกายและจิตใจ ตลอดการบำเพ็ญสมณธรรมก็อำนวยในความละเอียดแยบคายดี หลวงปู่จึงปลงใจอยู่ที่ถ้ำกลองเพลนี้เรื่อยมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2501 จนถึงวาระสุดท้ายแห่งขันธ์ ท่านได้ปลดปล่อยธาตุขันธ์ลงณสถานที่แห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2526 รวมเวลาที่หลวงปู่พำนักอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพลเป็นเวลาติดต่อกันถึง 25 ปี ในช่วงที่หลวงปู่ครองขันและปกครองพระเณรอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพลแห่งนี้ ท่านได้เมตตาให้โอวาทแก่พระเณรเถรชีโดยสม่ำเสมอ ไม่ลดละปล่อยวางอยู่เรื่อยมา ธรรมะที่หลวงปู่ท่านมักยกขึ้นแสดงในขั้นเริ่มต้นแห่งการอบรมเสมอคือ จตุปาริสุทธิศีล มีเนื้อหาโดยสรุปว่า 1. อินทรีย์สังวรศีล ได้แก่การสำรวมระวังอินทรีย์6ได้แก่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้เกิดความยินดียินร้าย เกิดความรักความชัง ความเกลียดความโกรธ ความโลภอยากได้ในสัมผัสนั้นๆไม่อิ่มพอ 2. ปาติโมกขสังวรศีล สำรวมระวังพร้อมกับการรักษาตนด้วย รักษาศีลในพระปาติโมกข์ไม่ล่วงเกิน ฝ่าฝืนสิกขาบทน้อยใหญ่อันเป็นกรอบมารยาทและทางดำเนินอันดีงามของนักบวช ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ที่ดีต้องดำเนินตามครู นั่นก็คือศาสดาย่อมเคารพในศีลอันเป็นฝ่ายวินัยซึ่งเป็นองค์แทนศาสดา 3. อาชีวะปริสุทธิศีล เลี้ยงชีพแบบพระแบบลูกศิษย์พระตถาคตเช่น เที่ยวบิณฑบาตด้วยกำลังปลีแข้งมาบริโภคขบขัน ไม่แสวงหาด้วยกลมัญญาปลิ้นปล้อนหลอกลวง ปัจจัยสี่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ในการแสวงหาและการรับ ไม่มีเล่ห์กล แฝงอุบายแบบโลกที่เป็นกัน ให้แสวงหาแบบพระ ฉันแบบพระ ใช้สอยปัจจัยสี่แบบพระล้วนๆ ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อคะนองตั้งอยู่ในธรรมสันโดษ มักน้อย อันเป็นพื้นฐานของความเป็นอยู่ 4. ปัจจัยสันนิสสิติศีล สำรวมระวังเพื่อความบริสุทธิ์ในปัจจัยสี่ที่ตนอาศัย ไม่โลเลในอาหารปัจจัยต่างๆ อันเป็นทางไหลมาแห่งมลทินความไม่ดีทั้งหลาย ปัจจัยเครื่องอาศัยของสมณะนั้นมีสี่คือ จีวรเครื่องนุ่มห่มตามสมณะเพศของพระ บิณฑบาตคือก้อนข้าวคืออาหารพื้นที่โลกอาศัยรับประทาน เสนาสนะที่อยู่อาศัยหลับนอนและบำเพ็ญสมณธรรมและคีลานเภสัช คือยาเพื่อการบำบัดรักษาเยียวยาโรคต่างๆ หลวงตาพระมหาบัวท่านได้บันทึกถึงกิจวัตรประจำวันของหลวงปู่ขาวอนาลโยว่า หลวงปู่ขาวอนาลโยท่านมีลูกศิษย์ลูกหามาก ทั้งพระเณรและฆราวาสจากภาคต่างๆทั่วประเทศ ต่างก็มาศึกษาอบรมศีลธรรมกับหลวงปู่อยู่เสมอไม่ได้ขาด หลวงปู่ท่านชราภาพลง ท่านพยายามรักษาความสงบเฉพาะองค์ท่านมากกว่าปกติที่เคยมีมา เพื่อวิบากขันธ์จะได้สืบต่อกันไปเท่าที่ควรและเพื่อทำประโยชน์แก่โลกที่ควรได้รับซึ่งมีอยู่มาก กิจวัตรประจำวันของหลวงปู่ปกติฉันเสร็จแล้วท่านเริ่มเข้าทางจงกรมทำความเพียรราว 1-2 ชั่วโมงและออกจากทางจงกรมเข้าห้องพระ และทำภาวนาต่อไปจนถึงบ่าย 2 โมง ถ้าไม่มีธุระอื่นๆก็จะเข้าทางจงกรมทำความเพียรต่อไปจนถึงเวลาปัดกวาดลานวัด ท่านถึงจะออกมาจากที่ทำความเพียร หลังจากที่สรงน้ำเสร็จก็จะเข้าทางจงกรมและเดินจงกรมทำความเพียรต่อไป จนถึง 4 หรือ 5 ทุ่มจึงหยุด เข้าที่สวดมนต์ภาวนาต่อไปจนถึงเวลาจำวัดแล้วจึงได้พักผ่อนร่างกาย ราว 3 นาฬิกาหรือตี 3ได้เวลาตื่นจากจำวัดจึงลุกขึ้นทำความเพียรต่อไป จนจวบถึงเวลาโคจรบิณฑบาตจึงได้ออกบิณฑบาตมาฉันเพื่อบำบัดกายตามวิบากที่ยังครองอยู่ นี่เป็นกิจวัตรประจำวันที่หลวงปู่ท่านทำไว้ไม่ได้ให้ขาด นอกจากมีธุระจำเป็นอย่างอื่นเป็นต้นว่า ท่านถูกนิมนต์ไปในที่ต่างๆก็มีขาดไปบ้างโดยอนุโลม หลวงปู่ผู้มีคุณธรรมสูงขนาดนี้แล้วท่านไม่หวังความสุขรื่นเริงจากอะไรยิ่งกว่าความสุขรื่นเริงในธรรมะภายในใจโดยตลอด เพราะท่านมีความเป็นอยู่อันสมบูรณ์ด้วยธรรมะภายใน อยู่ในอิริยาบถใดใจท่านก็มีความสุขเสมอตัวไม่เจริญขึ้นและเสื่อมลง อันเป็นลักษณะของโลกที่มีความเจริญกับความเสื่อมเป็นของคู่กัน ทั้งนี้เพราะหลวงปู่มีใจดวงเดียวที่บริสุทธิ์สุดส่วน มีธรรมะแท่งเดียวเป็นเอกียภาพไม่มีสองกับอะไรพอจะเป็นคู่แข่งดีแข่งเด่น จึงเป็นความสุขสงบอย่างพอตัวไม่ต้องการอะไรมาเพิ่มเติมส่งเสริมให้เป็นการกระเพื่อมกังวลเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์แก่จิตดวงนั้นเลยแม้แต่น้อย ท่านผู้ครองจิตที่บริสุทธิ์เช่นนี้จึงชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบความเกลื่อนกล่นวุ่นวายเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องรบกวนความสุขในหลักธรรมชาติที่เป็นอยู่อย่างพอเพียงเป็นอยู่อย่างพอตัวให้กระเพื่อมรับทราบทางมโนทวารต่างๆหลวงปู่จึงชอบหลีกเร้นอยู่ตามอัธยาศัยซึ่งเป็นการเหมาะกับจริตนิสัยของพระป่าสายหลวงปู่มั่น แต่มีผู้ไม่เข้าใจตามความจริงนี้มักคิดและวิจารณ์ไปว่า หลวงปู่ท่านไม่ต้อนรับญาติโยมบ้างท่านรังเกียจผู้คนบ้าง หลวงปู่ท่านหลบหลีกเอาตัวรอดแต่ผู้เดียวไม่สนใจอบรมสั่งสอนประชาชนบ้างความจริงแล้วถ้าเราพิจารณาปฏิปทาของหลวงปู่โดยถ่องแท้จะพบว่า ในการอบรมธรรมะคำสั่งสอนคนนั้นจะหาใครที่อบรมด้วยความบริสุทธิ์ใจ และเต็มไปด้วยความเมตตาโดยไม่ได้สนใจกับอามิสหรือสิ่งตอบแทนใดๆเหมือนกับหลวงปู่นั้นนับว่าหาได้ยากยิ่ง เพราะการอบรมสั่งสอนทุกคนทุกชั้นทุกเพศทุกวัย หลวงปู่ท่านจะสอนด้วยความรู้จริงเห็นจริงอย่างแท้จริงและมุ่งประโยชน์แก่ผู้รับด้วยความเมตตาที่ตำหนิไม่ได้ นอกจากมีพวกที่ไปรบกวนแบบนอกลู่นอกทางท่านจึงไม่อาจต้อนรับและสั่งสอนได้ทุกรายไป เพราะสุดวิสัยของพระที่จะทำนอกลู่นอกทางตามคำขอร้องเสียทุกอย่าง ของผู้ที่ไม่มีขอบเขตความพอดี ท่านเองก็พลอยได้รับความลำบากและเสียหายไปด้วยเป็นที่น่าสงสาร หลวงปู่ขาวอนาลโยได้ให้ความเมตตาอบอุ่นแก่พระเณรจำนวนมากตลอดจนประชาชนในภาคต่างๆทั่วประเทศได้พากันไปกราบไหว้บูชาฟังการอบรมธรรมะกับหลวงปู่อยู่เสมอไม่ได้ขาด ทางวัดได้เห็นความลำบากในองค์หลวงปู่เพราะเข้าวัยชราภาพมากแล้ว จำต้องจัดให้มีกาลและเวลาที่ควรเข้ากราบเยี่ยมรับการอบรมและเวลาพักผ่อนพอสมควร เพื่อทำประโยชน์แก่โลกไปนาน ไม่หักขาดสะบั้นลงในระหว่างที่อายุยังไม่ถึงกาลที่ควรจะเป็น โดยมากการต้อนรับขับสู้ระหว่างพระผู้เป็นครูอาจารย์กับประชาชนจำนวนมากที่มาจากที่ต่างๆ ประกอบนานาจิตตังด้วยแล้ว พระอาจารย์องค์นั้นมักจะเป็นฝ่ายบอบช้ำอยู่เสมอทุกเวลานาทีที่มีผู้ไปเกี่ยวข้อง ส่วนมากก็หวังให้ได้อย่างใจของตัวเอง ไม่คำนึงถึงความลำบากและหน้าที่การงานของท่านที่ทำประจำวันเวลาบ้าง จึงมักถูกรบกวนยิ่งกว่าน้ำบึงน้ำบ่อเสียอีก หากไม่สมหวังดังใจ บ้างก็ทำให้เกิดความขุ่นมัวภายในว่า ท่านรังเกียจท่านถือตัว ไม่ให้การต้อนรับขับสู้ สมกับเพศที่บวชมาเพื่อชำระกิเลส ประเภทถือตัวและขัดใจคน นอกจากนั้นก็ได้ตั้งข้อรังเกียจขึ้นภายในและระบายออกในที่ต่างๆ อันเป็นทางให้เกิดความเสื่อมเสียต่างๆ กันมาไม่มีที่สิ้นสุด พระที่ควรเคารพเลื่อมใสและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนก็อาจกลายเป็นพระที่มีคดีติดตัว โดยไม่มีศาลใดกล้าตัดสินลงได้ ความจริงพระบวชมาก็เพื่อทำประโยชน์แก่คนและแก่โลกเต็มความสามารถ โดยไม่นิ่งนอนใจ เวลาหนึ่งทำงานอย่างหนึ่ง อีกเวลาหนึ่งทำงานอย่างหนึ่ง ไม่ค่อยมีเวลาในวันคืนหนึ่ง ทั้งเจียดเวลาสำหรับโลก ทั้งจะเจียดเวลาไว้สำหรับพระเณรในการปกครองและทั่วไปที่มาเกี่ยวข้อง ทั้งจะเจียดเวลาไว้สำหรับธาตุขันธ์และจิตใจให้จีรังไปนาน เพื่อทำประโยชน์แก่โลกสืบไป วันคืนหนึ่งหนึ่งกายกับใจหมุนตัวเป็นกงจักร ไม่มีเวลาพักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจบ้างเลย คิดดูแล้ว แม้แต่เครื่องใช้สอยต่างๆ เช่น รถยนต์ยังมีเวลาพักเครื่องหรือเข้าโรงซ่อมแก้ไขส่วนบกพร่อง ให้สมบูรณ์เพื่อทำประโยชน์ต่อไป ไม่เช่นนั้นก็ชิบหายบรรลัยไปในไม่ช้า พระเองก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนที่ต้องถูกโยนขึ้นบนตึกนั้น ร้านนี้เพื่อทำการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆ สุดแต่นายช่างเห็นสมควรจะโยนขึ้นที่แห่งใด เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จำเป็นต้องมีเมื่อย หิว อ่อนเพลีย และมีการพักผ่อนหย่อนภาระที่ตึงเครียดมาตลอดเวลา พอที่จะได้มีเวลาเบากายสบายจิตบ้าง โดยมากญาติโยมเข้าหาพระมักจะนำนิสัยและอารมณ์ตามใจชอบ เข้าไปทับถมรบกวนพระ ให้ท่านอนุโลมทำตามโดยไม่ได้คำนึงว่า ผิดหรือถูกประการใด เพราะนิสัยเดิมไม่ได้เคยสนใจในเหตุผล ผิดถูก ดีชั่วมาก่อน เมื่อเกิดความต้องการประสงค์ในแง่ใด และจะให้ท่านช่วยเหลือในแง่ใดจึงไม่ค่อยนึกว่า พระกับฆราวาสมีจารีตประเพณีที่ต่างกัน คือ พระท่านมีหลักธรรมวินัยเป็นเครื่องประพฤติดำเนินจารีตประเพณีของพระ ประเพณีของพระก็คือพระธรรมวินัยเป็นเครื่องแสดงออก ซึ่งจำต้องคำนึงความผิดถูกชั่วดีอยู่ตลอดเวลาว่า สิ่งนี้ควรหรือไม่ควรเป็นต้น ส่วนฆราวาสไม่ค่อยมีธรรมวินัยประจำตัวเป็นหลักปฏิบัติ จึงมักถือความชอบใจเป็นความประพฤติ เมื่อนำเข้าไปเกี่ยวข้องกับพระ ฝ่ายพระจึงมักถูกรบกวนและทำลายโดยไม่เจตนาหรือถูกทำลายทางอ้อมอยู่เสมอ เช่น ไปขอให้ท่านบอกเลขหวยเลขเบอร์ ซึ่งเป็นการขัดต่อพระธรรมวินัยของพระ ไปขอให้ท่านทำเสน่ห์ยาแฝด อันเป็นการทำให้หญิงชายรักชอบกัน ไปขอให้ท่านบอกฤกษ์งามยามดีเพื่อโชคลาภร่ำรวยหรือเพื่ออะไรร้อยแปดพรรณนาไม่จบ ให้ท่านดูดวงชะตาราศีทำนายทายทัก ให้ท่านบอกคาถาอาคมเพื่ออยู่ยงคงกระพันชาตรี ยิงฟันไม่ออกแทงไม่เข้า ทุบตีไม่แตก ไปขอให้ท่านรดน้ำมนต์เพื่อสะเดาะเคราะห์เข็นเวรภัยร้ายดีต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเป็นการขัดต่อจารีตประเพณีคือพระธรรมวินัยของพระที่จะอนุโลมกันได้ ยิ่งครูบาอาจารย์ที่ประชาชนเคารพนับถือ ก็ยิ่งได้รับความกระทบกระเทือนด้วยเรื่องดังกล่าวและเรื่องอื่นๆในทำนองเดียวกันมากมาย จนไม่อาจพรรณนาได้ในวันหนึ่งวันหนึ่ง เฉพาะพระธุดงค์ที่ท่านมุ่งอรรถมุ่งธรรมมุ่งความหลุดพ้นในสายของหลวงปู่มั่น ท่านมิได้สนใจในเรื่องดังกล่าว พระป่าท่านถือว่าสิ่งต่างๆที่กล่าวมาเป็นข้าศึกต่อการดำเนินโดยชอบโดยธรรม และเป็นการส่งเสริมคนให้หลงผิดมากขึ้น หนักเข้าอาจเป็นการทำลายพระและทำลายพระศาสนาอย่างออกหน้าออกตาก็ได้ เป็นต้นว่าเขาให้นามว่าพระบัตรพระเบอร์ ศาสนาบัตรเบอร์ พระเสน่ยาแฝด ศาสนาเสน่ยาแฝดเป็นต้น ซึ่งทำให้พระศาสนามัวหมองและเสื่อมคุณภาพลงโดยลำดับอย่างหลีกไม่พ้น ที่ผลนั้นสืบเนื่องมาจากผลการกระทำดังกล่าว การกล่าวทั้งนี้มิได้คิดตำหนิสาธุชนทั่วๆไปและมิได้คิดตำหนิท่านผู้หาพระโดยชอบธรรม เป็นเพียงเรียงพเดียงเพื่อทราบวิธีปฏิบัติกันระหว่างพระกับประชาชน ซึ่งแยกกันไม่ออกแต่ไหนแต่ไรมา จะได้ปฏิบัติต่อกันโดยสะดวกราบรื่นขึ้น สมกับต่างฝ่ายต่างหวังดีและพึ่งเป็นพึ่งตายกันตลอดมา และต่างฝ่ายต่างก็หวังเชิดชูพระศาสนาด้วยกัน